ก็ดาวกระจายนะครับวันนี้เราจะมาพับของเล่นง่ายๆที่ทุกคนจะทำได้กันแล้วนะครับ ส่วนข้างหลังก็เป็นบ้านที่คลิปที่แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับถ้าใครอยากดูอยากเห็นผมพาดูบ้านครับ นี่ครับเกาะดาวกระจายครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับเราก็เตรียมกระดาษ2แผ่นแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ พับครึ่งขึ้นไปครับ แล้วก็พับครึ่งขึ้นไปอีกเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับ ครึ่งเป็นตรงกลางอย่างนี้ฮะให้มัน ตรงกลางกัน แล้วเราก็พับ ตัวนี้ ขึ้นไป ด้านนี้แล้วก็เอาด้านนี้ลงมา ทีนี้เราก็กลับด้านนะครับแล้วเราก็เอา พับด้านนี้ลงมา เสร็จแล้วเราก็เอานี้ขึ้นแล้วเราก็สอดเข้าไปใต้นี้ แล้วเราก็ดันไอ้ตัวนี้ลงไป แล้วก็กลับด้านมาเหมือนเดิมทำอีกฝั่งเหมือนเดิมครับก็อันนี้ถ้าเรามาอย่างนี้เราก็พับขึ้นไปครับ แล้วก็สอดเข้าไปเหมือนเดิมครับ ทีนี้ก็เสร็จเป็นอันแรกแล้วนะครับ อันต่อไปทำเหมือนเดิมเลยครับ แต่ตรงนี้เมื่อกี้เราพับขึ้นแล้วฝั่งนี้ลงครับ คราวนี้เราต้องทำฝั่งนี้ลงครับ แล้วเราก็ค่อยทำฝั่งนี้ขึ้น แล้วเราก็พับตรงนี้ลงมาเหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็มี2อันนะครับก็เอาด้านที่มันเหมือนกันด้านนี้กับด้านนี้นะครับประกบกันครับ แล้วเอาอันนี้นะครับสอดเข้าไปใต้นี้ครับ หมุนมาอีกด้านหนึ่งแล้วเอาอันนี้นะครับสอดเข้าไปใต้นี้ครับ ทีนี้ก็กลับด้านครับ แล้วก็เอานี้เข้ามาในช่องนี้ครับ เอาเข้ามาในช่องนี้และอันนี้ก็เอาเข้ามาในช่องนี้นะครับ ช่องสุดท้ายจะยากนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วก็ดาวกระจายนะครับก็เสร็จแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปโยนได้เลย